ความรับผิดเพื่อละเมิดนอกจากในเรื่องของ สัญญาจ้างแรงงานนายจ้างลูกจ้างตัวการตัวแทนสัญญาจ้างทำของผู้ว่าจ้างและก็ผู้รับจ้างแล้วในเรื่องของ ร่วมกันรับผิดในกรณีที่คนไร้ความสามารถเขาทำละเมิดก็คือผู้เยาว์หรือว่าผู้วิกลจริต ก็กล่าวถึงบิดามารดา หรือผู้อนุบาลของคนไร้ความสามารถดังกล่าวที่ต้องร่วมกันรับผิดเอาแล้วในกรณีที่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องกับคนไร้ความสามารถดังกล่าวอ่ะไม่ว่าจะเป็นตามสัญญาตามกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบุคคลดังกล่าวต้องร่วมกันรับผิดในการทำละเมิดของคนไร้ความสามารถนั้นไหม สวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาต แบ่งปันหลักกฎหมายแพ่งเรื่องละเมิดกล่าวถึงความรับผิดร่วมกันของ ครูบาอาจารย์นายจ้างหรือบุคคลอื่นซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจก็ดีชั่วครั้งคราวก็ดี จำต้องร่วมกับ ผู้จำต้องร่วมรับผิด กับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิดซึ่งเขากระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่า มิได้ใช้ความระวังตามสมควร และก็สิทธิของเขามีมาตรา สี่สามหนึ่ง บัญญัติเอาไว้ว่า ในกรณีที่กล่าวมา ในสองมาตราก่อนนั้น ท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สี่สองหก มาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลม ที่บอกว่ามาตราทั้งสองก่อนนั้นคือมันก็คือมาตรา สี่สองเก้า กับ สี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่ง ให้ ให้โยงมาตรา สี่สองหก ในเรื่องของสิทธิไล่เบี้ยเอามาใช้บังคับด้วยกับสองมาตราเนี่ยนะครับผม ทีนี้ขาความมาตรา สี่สามศูนย์ ก็จะเป็นเรื่องของ บุคคลใด แม้ไร้ความสามารถเพราะ เหตุเป็น ผู้เยาว์หรือวิกลจริตก็ยังต้อง รับผิด ในผลซึ่งตนทำละเมิด บิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้ ก็ ต้องร่วมรับผิดกับเขาด้วย เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ ความระวัง ตามสมควรซึ่งทำอยู่นั้น ในการดูแลผู้เยาว์หรือว่าคนวิกลจริตดังกล่าวนะครับผมทีนี้นะครับผมขอยกเป็นหลักที่สอง นะครับ ซึ่งผมมีคงวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานะครับผมท่านได้วางหลักบรรทัดฐาน เอาไว้เป็นหลักการเอาไว้นะครับว่า ในเรื่องของ มาตรา สี่สามศูนย์ เนี่ยนะครับที่บอกว่าบุคคลอื่นซึ่งเป็นผู้รับดูแล คนไร้ความสามารถอยู่นั้นเพราะว่าครูบาอาจารย์นะครับความหมายมันเข้าใจได้ไม่ต้องตีความมากแล้วก็นายจ้างอันนี้เราเข้าใจ ส่วนบุคคลอื่นเนี่ยหมายความว่าที่มีหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนด หรือว่าตามสัญญาหรือว่าตามพฤติการอะไรต่างๆนานาที่กำหนดให้เขาต้องเป็นคนดูแลนะครับในเวลาพิจารณาว่าเขาเป็นคนดูแลที่ต้องมาพิเคราะห์ตามมาตรา สี่สามศูนย์ หรือไม่เนี่ยเขาจะต้องพิเคราะห์ตามหลักดังกล่าวคำพิพากษาฎีกากำหนดไว้อย่างนั้น นะครับผมอย่างเช่นบิดาไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยต้องมาพิเคราะห์ตามมาตรา สี่สามศูนย์ ว่าเขาเป็นผู้รับดูแล ผู้เยาว์เป็นนิจอยู่เป็นนิจไหมชั่วครั้งชั่วคราวไหมนะครับมันก็มี case study นะครับอย่างเช่นว่า มีผู้ใหญ่มารับผู้เยาว์นะครับไปทำโน่นทำนี่ไปดูแลนะครับจากบิดามารดาของเขาแล้วก็ไปทำละมูละเมิดขับรถทุงรถชนอะไรนะครับศาลก็พิพากษาว่าอันเนี้ยผู้ใหญ่คนเนี้ยถือว่าเป็นผู้รับดูแล ผู้เยาว์โดยปริยายนะครับผมก็พิจารณาตามมาตรา สี่สามศูนย์ นะครับแล้วก็เรื่องเนี้ยเขาเขาแพ้คดีเขาต้องรับผิดด้วยเพราะว่าเขาไม่ห้ามปราม ผู้เยาว์ที่ไปขับรถ โดย แบบ เอารถไปใช้นะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้เยาว์อยู่ใบอนุญาตขับขี่ก็ไม่มีก็ศาลก็พิพากษาว่า ผู้ใหญ่ท่านนั้นนะไม่ไม่ห้ามปราม ทางทั้งนี้ก็รู้ว่าเขาเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับมันก็อาจเกิด เฉี่ยวชนได้นะครับ อันนี้ผมขอยกเป็นเคสให้เห็นภาพแค่นี้นะครับพอดีด้วยเวลาจำกัดนะครับขออนุญาตพูดแค่นี้ครับสวัสดีครับผม